สวัสดีครับเราอยู่กับวรากรณ์ ทรัพย์ศิรินะครับ
ก็ถูกของเขา
ไอ้เคนตะสวัสดีทุกคนหน่อย
แม่เราเป็นคนไม่ดีนะเราถีบแม่เราตดเราต่อยแม่ต่อยแม่ในท้อง
เคนตะสวัสดีทุกคนหน่อย เย้
เฮ้ยโอ้โห บอกว่า สีแดงเป็นไม่เชื่อ
ให้เวทมนต์กัด
สวัสดีครับคุณทุกคนต่อยกับปลาบูกันดำนะครับเนี่ย
เอ้ย เคนตะสวัสดีทุกคนยัง เราอัดวิดีโอ เอางี้
จูครู ครูตี
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นบทบาทฆาตกรกันนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
ผมจะเป็นนักเชื่อถือแต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะพูดอะไร
หมอผีหมอผี หมอหี
อ๋อใช่ครับหมอผีลืมเหมือนกัน
หมอหี ไป ไปทุกคนนะ ดีผมครับ ทุกคนผมเป็นคนดีผมครับ ผมเป็นคนชอบเป็นดีผมครับ ทุกคน ทุกท่านนะครับ ผมชอบดีผมมากเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ผมชอบดีผมมากเลย
หมอก็ได้คุณหมอก็ได้
<laughs>
เดี๋ยวเราจะอยู่ใกล้ๆคิวไว้เดี๋ยวเราจะช่วย
ทำไมเองเป็นเกย์เหรอ
ไม่เราจะจ่อไอคิว
เอ้ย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 
เราจะรอจังหวะที่คิวตายเราจะจ่อ
โอเค ถ้าใคร โอ้โห ตัวเขา ตัวโลเขาเราโคตรโคตรผอมอ่ะ
พี่นิว เราจะมีข้อแลกเปลี่ยนกับทุกคน
อะไรวะ
ถ้าเกิดใครโดนฆ่าเราจะไม่ชุบยกเว้นเองคนเดียว
ทำไมวะ
เพราะให้คิวคิวสามารถจัดการฆาตกรได้นี่คิวโยนยางใส่คิวโยนยางรถยนต์ของอีคิวอะปาใส่ฆาตกรแล้วฆาตกรจะล้มอ่ะฆาตกรลงท่อเลย
เราว่ามันไม่ตาย เราว่ามันฟันหลุดอะ
เพราะว่าวิธีมีวิธีหนึ่งทำให้ฆาตกรไม่สามารถลงท่อไปได้อีกเลย แค่เราปิดทางให้มุดไปทางอื่นไม่ได้ แล้วก็ล็อกให้ปิดได้ทางเดียว
โอ้โห
คิวจะเป็นยังไงให้ลูกเรือสามารถล็อกสามารถปิดประตูได้
เอ็งเดี๋ยวก่อนเองไปทำตรงนี้ เออ เออเองแล้วต่อเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าเพื่อนผมนะผมต่อยนะครับ
เดี๋ยวยา
คุณต่อยคุณทำเพื่อนผมผมต่อยนะครับผมเอาปืนต่อยผมจะต่อยใส่คุณนะครับ คุณสีม่วงผมก็จะต่อยใส่คุณนะครับถ้าคุณฆ่าเพื่อนผม เฮ้ยอย่าทำเพื่อนผมนะครับไม่งั้นผมต่อยใส่คุณนะครับ
อย่าบอกว่ามันตามจีบอะ
เนี่ยคุณโดนตดแล้วครับผมต่อยใส่คุณคุณจะเป็นมะเร็งเนี่ยสุดท้ายตาย
เองวันนี้จะลงคลิปแบบ แบบตัดต่อหรือว่าตัดต่อ หมายถึงว่า จะ เราสมมติเราจะลงคลิปว่าเราอะต้องตัดต่อไหม
ตัดต่อเลย ตัดแล้วก็ต่อเลยอ่ะ เราลืมไปดูคลิปเองใน TikTok อ่ะลืมไปดูเดี๋ยวไปดูด้วยกัน
พิมพ์ว่า
ปกติเราไปดูคลิปเองอ่ะเราไปดูคลิปไปตั้งแต่วันไหนนี่แหละ
วรากรทรัพย์สิริ
วันหนึ่งเราไปดูอ่ะ แบบคลิปเองอ่ะแบบเราดูคลิปเองปุ๊บอ่ะแบบมีความสุขเลยอ่ะเวลาเองไม่เล่นเกมกับเราแต่เราไปดู คลิปเองอ่ะมีความสุขมากเลย
ว้าว
มีความสุขกว่าตัวเองตดใส่เพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้ยิน
<laughs>
เอ็งรู้ไหมว่าถ้าฆาตกรฆ่าเราอ่ะเขาไม่ได้เอามีดแทงเรานะ
อ่ะ
เขาเซ็ตจ่อเราแล้วเราก็ล้มอ่ะ
เอ้ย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 เดี๋ยวช่องเราโดนแบน ฮะ เอ้ย
นอน
เจ้าของช่องไม่รู้จักหรอก
เฮ้ยเป็นฆาตกรป้าหนูครับผมถามเลยครับ
แฮกเกอร์เปล่ามันเป็นอะ
คุณอยู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ยทำไมคุณมีเขาขนาดเนี้ย
มันเป็นแฮกเกอร์เปล่า มันมีปะ
เขาคนเนี้ยเขาคุ้นๆนะเหมือนนายกคนหนึ่งอ่ะที่แบบปกติเขาชอบเรียกว่าตัวเงินตัวทองอ่ะ
อ๋อมังกรทองนะ มังกร
มีเงินมีทองตลอดปี
ทองมีเงินมีทองตลอดปี ใช่ไหม
ทองตลอดปี มีทองเต็มบ้านเลยแน่นอน
<laughs>
เราเหลือไปทำเค้กที่ห้องคนขับ
เออ
แล้วก็โรงอาหาร
ส่วนเราก็ มอเตอร์บน
มอนเตอร์เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ฮะ มอ เนี่ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
water water เมน้ำ ใครวางวะ
เราเอง
อ๋อนึกว่าใครวาง
อะเองทำตรงนี้ด้วย
นึกว่ามีคนแบบ
เองทำตรงนี้สิ
โอเค
เออ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
เฮ้ยเหลือแค่เดียว
เอาแหละ
ทำเลยทำเลยเดี๋ยวเรารอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลือแค่ลูกเรือแล้วอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมคนถึงมันหายากจังวะ
หรือว่าไม่แต่มันยังไม่ชี้ เลยนะว่าใครโดนฆ่า
โอ้โห เท่ โอ้
เจน
ตอมตะกะ
หรือเปล่าพวกคุณอ่ะ
แล้วลูกเรือไอ้สัตว์
หูเลย
คนที่สองดิ ลองโหวตคนที่สองดู
ทุกคนบอกเรา
เดี๋ยว
ไปไหม
โอ้กูว่าแล้ว
ไป
โอ้ กูว่าแล้ว กูว่าแล้วโน
ไม่อยากไปเล่นเราไปเล่นแบบซูโม่ได้ไหมอ่ะไปเล่นแบบซูโม่กันไหมเนี่ย
เล่นนี้สองตาจบ
อยากไปเล่น
เล่นสองตาจบ ไปเข้ายัง หนึ่ง สอง สาม ขอเอาวัดนี่ก่อน ลำไพ ได้ละ เย่เคนตะเย่
คิวเราเจอโฆษณาปือปือปตะปิม
เฮ้ย
โฆษณาไม่เราได้ยินเสียงโฆษณาปือปือปตะปิม
นัมโบ
เราเชื่อเลย 90% ในเกม Roblox คือคนที่ชอบ เล่นเกมที่แบบซ้ำๆสัก3-4 วันอ่ะ
เราเองแหละ
ไอคิวจะรู้ได้เลยถ้าเกิดไอคิวเล่นเกมกับคนที่แบบเล่นเกมเดิมอ่ะ3-4-5 วันเหมือนเดิมเกมเดิม
ทำไมอ่ะ
3-4-5 วัน
เล่นกับพี่
แล้วคนนั้นอยากเล่นเกมนั้นมากเลยอะอยากเล่นเกมนั้นอยากเล่นเกมนะเกมเดียวเลยอ่ะ หวา
เออพี่หวา ว้าวว้าวว้าว โอป้าปรับปะตะบีบ ว้าว กินแม่งเลย เฮ้ยช่วยด้วย ไอ้ม่วงอยากเข้ามานะมึงเป็นใคร มึงระวังไอ้ม่วงด้วยเผื่อมันเป็น อำเภอ 3 เอ้ย 7 5 4 3 2 1เฮ้ย ทำไรมึงทำไรมึงทำไรมึงทำไร มึงทำไร
ไปเลยไปเลย มา มาดิ มาพุทโธสิ
เดี๋ยวโดน ปรับปรับปะตะปีบ
ฉันจะเจาะเธอเธอลองเช็คเฮ้ย
เซ็ตหยอกต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่ นโมอ่างไง
เฮ้ยคอมโบ
ตายคู่เลยนะ
อยู่ห้องไหนเนี่ย
ห้องไฟฟ้า
ออกจากห้องเราไหนไม่บอกล่ะ
ออกไปแล้วตั้งนานแล้วน่ะ เอ้า ไอ้เหี้ยขาว
อ๋อสีขาวมันเป็น
ช่างเป็น
สีขาวมันเป็นฝั่งกลาง
ขอบคุณ
คุย เอา เดี๋ยวก่อน เอ็งเล่นสะใจยัง เอ็งเล่นสะใจยัง คุณไม่ต้องมายุ่งกับ แชทเพื่อนผมนะเว้ย
ปิดไมค์ทำไมเนี่ยทำไมไม่พูดเลย
มาแล้วตั้งนานอะ ปิดด้วย Yes เองพอยัง
ไอเล่นก็เล่นไอเล่น Roblox กันบ่
เออลืม เกมแบบซูโม่ ถ้าใครอยากเล่นกับเพื่อนผมต้อง แต่ว่าต้องขออนุญาตเพื่อนผมนะ เนี่ย คนเนี้ย ต้องโทรป่ะน่ะ เดี๋ยวนะ ทุกคนขออนุญาตโทรนะครับ เองเข้ายัง
โอ้ ภาพแตก อาบังมาทำนะครับอาบัง
คิดตั้งนานละ ตามมาเลย
มันเล่นแบบ กูแม่กูแม่ กูแม่ สู้แม่ซูโม่ไม่ใช่สู้แม่ พี่คิวเขาเกมมาปุ๊บพี่คิวจะเห็นคนอ้วน
เราขอไม่ ตัดต่อได้ปะ ขี้เกียจตัดต่ออะ
ต้องตัดต่อ ตัดตูดตัดกรรไกรตัดกรรไกรเอากรรไกรตัดไม่ต้องตัดต่อนะเอากรรไกร เอาไม่ต้องตัดต่อ เอากระดาษมาแล้วก็ตัดเลย
ทำไมเองอ้วนจังอะ
อ้วนเหมือนเองแล้วอ้วนเหมือนเองแล้ว ไอ้ตัวเล็ก ว่าไงน้องกินข้าวยังนะถามเลย
เฮ้ยเสียงหายแล้วว่ะ เสียงหายแล้ว เสียงหายแล้ว
ไหนคิว
นี่เรากินอาหารอยู่
เรากินอาหารอยู่เนี่ย
เอ้าเอ็งอยู่โลกสองเหรอ
ไหน
เอ็งอยู่โลกสองเหรอ อ๋อลืม
อยู่ตั้งนานเนี่ย
โอ้
อยู่เนี่ย แซ่บเลยแซ่บเลยแซ่บเลยแซ่บมากแซ่บมาก
คิดว่าเองหายไปไหน
ตัว ที่ตอนนั่งเหมือนเขาตัวเท่ากันแล้วเหมือนเท่ากันแล้ว
เริ่มเสียงหายแล้ว นี่เดี๋ยวเรา
ร่างกายแล้วแบบนี่เดี๋ยว อมเลยอมเลย อมเลยอมเลย
เออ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 
อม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  ขอ ขอเพื่อนหวยเลย เอาไปออกกำลังกายเหมือนกันเรายังต้องออกกำลังกายเหมือนเลย ตรงเนี้ย
ขอดูขาเองหน่อยได้ไหม ขาเริ่มเท่ากันแล้วว่ะ
ขา ขายออกมาก
ไปเรามาเพิ่มขากัน
ออกกำลังกาย
เองเรามาสู้กับไอ้ที่ก้างกัน
ไปเลยมาเลยสู้กันที่ก้าง ไปเลยไปกินเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวไปที่ก้างไปกินก๋วยเตี๋ยวไป
โอ้ยแหลกมากเลย
แล้วได้ที่ก้างไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปทุกคน เรามาทำตรงนี้นะทุกคน เองหน้าตาเหมือนคนมองโกเลียเลยอะ
มันเลี้ยวหัวล้านเหรอ
ฮะ มาถึงหน้าในชีวิตจริงอะ
อ๋อ ไม่ต้องหัวล้านเลย รู้แล้วมันควรเราไอ้เดียวมันหัวล้านอ่ะเพราะว่าพอมันบวชแล้วอ่ะ มันไปถามช่างมันไปถามช่างทำผมช่าง
ก็เองเป็นพระไง
ล้านมันก็เลยไม่มีผม ดูดิแม่ คนนี้ไม่คิดมากเลย
เฮ้ย
แม่ตัวเราก็รู้ไม่ได้คิดมากเพราะมันกำลังโมโหอยู่
บ้าบ้าโอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เรามาโลกที่สามนะ
ขอฟาร์มก่อน ขอฟาร์มเนี่ยขอฟาร์มจากโลกนี้ก่อน จะไปโลกอื่นก่อน
อ๋อ มาแล้ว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  มาโลกที่สามแล้ว
ก็ร้องแกงแกง ก็ร้องแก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 ง
เองอยู่ไหนอะเราอยู่โลกที่สามแล้วอะ
ก็ร้องแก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 ง ที่หาไปยังไง
มันมีพวกไก่ด้วยอะ แล้วก็มีอาจารย์ที่มันแข็งแกร่งอะ
ตายบนปาก
ไปแล้วไปแล้ว
เด็กตายเด็กตายบนปากจริงนะ เราใกล้จะไปได้แล้วเราใกล้จะไปกดลงได้แล้วเรากำลังจะไป นานกว่ามันจะได้ เราได้ เราได้10%ครับได้90%แล้วเราได้10%โอ้มาร้องไห้ใครมาร้องไห้อย่างนี้
ว้าว
ทำไมเสียงตอนต่อสู้เหมือน เสียงคนร้องไห้อะ เสียงแบบ
เองได้ถึงโลกที่สามยัง
2,000 100,000 200,000
เองมาถึงที่สามยัง
นะ
เองมาถึงที่สามยัง
ยัง กำลังต่อสู้กับตัวที่มันไอ้เดียวกันกับที่มันชนะสิเนี่ย คาวาอี้ น่ารัก
ฮาวาย
น่ารักแปลว่าน่ารัก
ดูดิเอ็มหน้าตาดูดิเอ็มหน้ากากพี่แหนม
หน้ากากที่ อ๋อเนี่ยหน้ากากที่แหนมนี่แหนมผมนี่แหนมผมแดงเว้ย
อันนี้คือผมเขียวโจ๊กเกอร์ครับผมจะเป็นโจ๊กเกอร์
โอ้โจ๊กเกอร์ไปขโมยหน้ากาก ที่แหนมมา อย่ามองพี่แหนมน้อยอ่ะ
มาเองลองมาที่สามหน่อยได้ไหมอะ เองมาลงที่สามหน่อย
อะไรลงที่สัก
โลกที่สามอ่ะอันเนี้ยโลกที่สอง
จะมาไม่ได้ แต่ใกล้จะมาได้ เฮ้ยนิดเดียวเราจะได้แล้วเอาตู้ไก่ตัวนี้ก่อน ตัวเล็ก ผมก็จะชนะเนาะน้องกายน้องกำลังแข็งแรงใช่ไหม ขอแรกเลยนะหน่อย
ตัวเท่าเองเนี่ย
มันเลยสู้หัวเนี่ยเลยสู้ตัวใหญ่เลย นี่มันเบจิต้าใช่ไหมใช่หรอวะ เย้ไปโลกสามได้แล้ว
โลกสามแล้วเหรอ
ไปได้ไปได้ ไปเจ้านี่ไงไหนไก่อ๋อนี่ไงไก่เฮ้ย ไอคิวไป
ฮะ
เรียก อะไรนะลุงคนที่เขาทำไข่ KFC มาเลย เนี่ยเรียกให้เขามาจัดการตัวเนี้ย
มาลองมาลองประลองเลย เองอะ เองอะประลองเลย
แต่เราสู้กับตัวอะไรล่ะ
ไก่ไง แล้วก็
เด็กตายเหรอ
ไก่เนี่ย
ไก่นี่น่าจะเป็นสิทธิ์เด็กตายนะเด็กตายนะ
เอ้า
มาว่ะตายก่อนไม่สู้อะไรกับผมจะสู้ได้ไงแค่ถูกไม่มีการออกจากบ้านเหรอ
แต่ก่อนนะเว้ย เราว่าตัวเท่าไอฟุกอะ
ไม่น่าใช่นะไอ้ตัวอ้วนกว่านี้อีก
เอง ตอนที่เรายังไม่ปิดเทอมอะ ในแก๊งเราอะไอฮัมเป็นตัวเลขาใช่ไหม
ใช่
แล้วคือไออาชีอะ
ไอ้อาชีคือที่ฆ่า
อาชีก็คือ ผู้นำใช่ไหม
ไม่ มันไม่เป็นผู้นำ มันเหมือนแบบพวกอะไรนะพวก ไอ้พวกเกเรเลยแบบที่แบบประเทศอื่นประเทศอังกฤษอะ ที่แบบประเทศอเมริกา
เออ
ถ่ายตังค์เด็กถ่ายตังค์ด้วยแบบไอ้พวกเด็กๆอะที่แบบยังไม่โตอะ
เด็กเด็กเกเรเหรอ
แบบยังเล็กๆอยู่เลยยังไม่โตยังไม่แบบ
เดี๋ยวก่อนนะ คืออะไรวะ ตำรวจเหรอ
ตำรวจ
โอ้ยเฮีย อ้าวแล้วเองอะเป็นตัวอะไรอะ แล้วเองเป็นอาชีพอะไรอะ ในแก๊งเราอะ เรารู้ว่าเราเป็นบริการ
เราก็เป็นเด็กอ้วนเป็นเด็กอ้วน ก็เราก็เป็นเด็กอ้วน มีตัวใหญ่อะไรตัวอ้วนเหมือนกัน
เย้
อ้วนเท่าลูกนะคะ ป่าเล็กเหมือนกันเลยอ่ะ
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจระเข้แล้วน่ะ
อึด เองให้เราลงคลิปป่ะ
เลย
โอเคโอเค ขอตัวไปแล้วก่อนนะครับ บ๊ายบาย